จอดได้บ่ล่ะมาแล้ว
82318
อะไรนะทะเบียน ทะเบียนอะไรนะ
เบิ่งไอ้สดแล้วก็ไปเบิ่งคลิปน้ำเด้อพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจ ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าทิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ
เบิ่ง้ให้แน่
เรียกเซที
อย่าอ้ามเอาน้ำบักนาว ให้เราเนี่ย
ไป เอาไป
สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้น้องอุ๋งอิงเจ้าของแบรนด์รัตนาพรแบรนด์ครับตอนนี้เขานั่งอยู่บูธรัตนาพรแบรนด์เนาะเจ้าของแบรนด์มาแล้วครับ
เจ้าของแบรนด์มาแล้ว
ไปทำแม่บีพาไปเบิ้ง
ครับเสี่ยนนท์
นะครับสวัสดีครับ
ป้าเจ้าของแล้วล่ะป้า
มา ถ่ายอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวมา
ไหนเขาขายเสื้ออยู่ที่ไหน
ไป
นี่แหละค่ะตรงนี้แล้วล่ะ
มาเลย
ไอที่ถือกระเป๋าเร็ว
เดี๋ยวน้องจะมาตรงนี้ป่ะ
ไม่แน่ใจค่ะ ไม่แน่ใจ
ไม่มีคนเฝ้าเสื้อ
มา พ่อถือให้ ฝากพี่น้องนะครับช่อง เสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์ม
สวัสดีครับ
นะครับเสี่ยอาร์ม JO1 เสี่ยเอ็ม JO2
ครับผมขอบคุณครับผม
Official นะครับนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเวทีห้องกำลังเร่งมือครับพี่น้องครับ ติดตั้งไฟขึ้นแผงคางได้ก็ขึ้นก่อนเพราะว่าเรามีเวลาทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับหลังจาก เมื่อเว้นนี่กับฝนตกเนาะพี่น้องครับ ตอนนี้กับท้องฟ้าปลอดโปร่งครับนี่ แจ้งจางปางแล้วครับ มาเลยครับมาแรงครับ หน้าโรงกัน SPRC นะครับ อุ๋งอิงกับมาฮอดแล้วนะครับพอจูกำลังมาฮอดครับกินเขาอยู่ นะครับ โอ้พอการใช้ ตัวจริงรูปล้อครับ พอการใช้ครับ
เจบีล่ะ
นี่ที่นี่ บรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับ FC กับอุ่นนาฟ้าข้างเหมือนเดิม นะครับคือเก่าเหมือนเดิม
คือเก้า2 ทุ่มได้เลยไหมวันนี้
สูสี
2 ทุ่มครึ่งไป
ครับ โอ้แต่ว่าเลี้ยวเติบอยู่เด้บางคนเฮ็ด
เนี่ย
คนเพิ่งขึ้นตอน5 โมงนี่เนาะ
ฝนมันตกมารอบสองนั่นแหละ
เมียน
รอบแรกป๊าด น้ำหงมืดไหม
น่ะ
แต่ว่าอันดินตรงนี้มันลงเร็ว
มันก็ดีแท้หนาวเนี่ยมันเป็นดินแบบเนี้ยไหม
มันเป็นดินทรายไหม
ครับ
ดินทรายผสมมันลงเร็ว
เนี่ยหน้าเวทีขนาดฝนตกแห้งยังเป็นแบบนี้ไหม บ่แฉะดิ แต่เมื่อคืนนี่แฉะ สวัสดีครับ FC หน่อยลูก สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีฝั่งนี้หน่อยลูก สวัสดีครับ FC หน่อย
สวัสดี FC พ่อกันชัย
น้องอะไรครับ
<laughs>
เอาพูดดี
โอ้ย
น้องไอคิว
เอาพูดใหม่ น้องอะไรครับ น้องไอทีครับ เรียนอยู่ปไหนล่ะครับป.4นะครับ
ตอนนี้ใครเลี้ยงสายพิน สายพินอยู่กับใคร อยู่กับอาพึ่งครับ
มันบ่ได้พอมันพอปากข้ามมาแจ้หายแล้ว
<laughs>
พอมันคือปากข้ามมาแจ้แต่
FC มารอถ่ายรูปน้ำมุงอิงนะครับ
เอามา แต่ว่าจังหน่อยใช้หาย 12
ๆแบบหัว เขามีไอ้รถมาได้ตอนใด
สวัสดีครับ มาทำช่องด้วยเหรอครับ
เอาฝากช่องหนูไง
อ๋
ขอให้
อ
ติดตามช่องเสี่ยนนท์นะคะ เสี่ยวบอสโจนะคะ ขอให้ติดตามเยอะๆๆๆๆนะ
สาธุคร
จบข่าวนะ ขอัให้เจริญเจริญนะลูกนะติดตามอยู่ตลอดนะคัะโอเค
บ สาธุครับ ขอบคุณมากคร บ สวัสดีครับ
แล้วแม่ไม่มา
มาแล้ว
น้องอุ๋งอิงจ๋าสวัสดีลูก สวัสดีน้องหมอนอิง อ้าวหนูเดี๋ยวหมอนอิงเป็นน้องอุ๋งอิง
ทำไมน่ารักจุงเบ
อุ๋งอิงลูกอ่ะคุยคุยลูกหวยน้องหน่อยลูก
ย
ลูบไม่ได้ค่ะแม่แม่จะให้หนูลูบ
เขาเป็นไอ้นี่เขาบนไว้
บนไว้อยู่ค่ะแต่ว่าหาจับได้จับได้อยู่แต่ว่าหนู
จับมือพี่ ช่วยน้องลูกน้องเป็นโรคหัวใจ
อืม
เขาบนไว้เขาก็เลยดีขึ้นไง ก็หนูเป็นคนวิเศษอะลูกเทวดานางฟ้าเอ้ยลูกพูดแล้วจะร้องไห้
อืม
น้องหน่อยไปไหนนี่อยู่ในรถอะ
ไหน
ฮะเออให้แกนอนพักผ่อนไปลูก นั่นแหละลูก โอ้ยน่า
นี่ไง
เข้ามาเลยค่ะ
ต้องสตาร์ทแข่งปันด้วยดิ เชิญเลยครับ
มีปากกาอีลาล่ะ
<laughs>
ต้องเสียงครับ อ๋อคุยกับโทรศัพท์เลย เสียงต้องชัด
ถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายรูปได้นะคะ จะเดินแล้วนะคะ เชิญเลยค่ะ
อนุญาตนะครับพี่หมอถ่าย
ได้ค่ะ
ต่อคิวเลยครับ
น้องหมอรบกวนนะคะ
ครับเจอกันนะเจอกันเวลา ขอบคุณครับ
ขออนุญาตสักรูป
ขอทีละ มาทางนี้ไปทางนะคะ กล้องนี้นะจะเดินมาทางนี้ อันหนึ่งสอง โอเคขอบคุณค่ะ สลับกันนะคะ สลับกันถ่าย กล้องไหนคะ กล้องไหนคะ
หันไปยังคน ไม่ใช่หนุ่ม ถ่ายข่อยน้ำเด้อข่อยสูงเด้อ
แต่ต้องซื่อสัตย์กับองค์กรเข้าใจไหมองค์กรทำงานนะลูกนะรวยคนเดียวทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีนะ ขับเคลื่อนไปด้วยกันจบไหมโอเคไหมลูก อ่ะโชคดี
บรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับตอนนี้ FC มารอถ่ายรูปน้ำนะครับ ที่หน้าโรงกัน นะครับ เอียงกับ SPRC
โอ้ คือว่าไทยเขาไปนี่
ไกลไหม
เดี๋ยวนี้เรามา
เดี๋ยวขอน้องถ่ายรูปด้วยนะ
หน้าเจ้านวลสว่างป่านดวงอยู่เบิ้งยังขาวเลยอะ ขาวมาก
มันลอยหรือเปล่าพ่อ
เอาจริง
มันลอยหรือเปล่าพ่อ
จริง ออร่าระยิบระยับเลยตอนนี้ อันนี้
เราส่งครีมแก้สิวให้พ่อนนท์แล้ว
แม่นบ่
พ่อนนท์ต้องไปแวะร้านขายยา
ลูกอม
2 เม็ด
ลูกอมหก
อย่านะ เสียดายลูกอม
<laughs>
พ่อการชัยมีเสื้อผ้าอยู่ยิง
นี่ครับ
อย่างหนัก อย่างหนักเลย
เสื้อผ้ายังพ่อ
เสื้อผ้ายังพ่อท่าน
ซ่อนที่เนี่ยเบิ้ง
อ่ะพี่น้องครับพอกัน
<laughs>
เอาเออ ไปแล้ว
นั่นคนก็ใส่เสื้อนะครับ รัตนาพรเบียนมาเที่ยวงานนะครับ พี่น้องมักอุดหนุนอยู่หน้างานได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนครับขอบคุณครับ